สวัสดีลูกๆนักเรียนครับ อันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ เกี่ยวกับการบอกเวลา เพราะเท่าที่ครูสังเกตดูเรายังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ งั้นครูจะพามาที่ อี พี ที่สองครับ ปัญหาของเราก็คือการบอกเวลาโดยใช้นาฬิกาชนิดเข็ม นาฬิกาชนิดเข็มนะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ จะมีกันอยู่สามเข็มใช่ไหมครับ มีกันอยู่สามเข็มนะครับ โดยเข็มแต่ละเข็มก็จะแบ่งหน้าที่กัน เข็มสั้นๆนี่ครับ เราจะเรียกว่าเข็มสั้นนะครับ อันนี้คือเข็มสั้นเนี่ย จะมีลักษณะที่ว่าใหญ่กว่าตัวอื่น แล้วก็สั้นกว่าตัวอื่นที่นักเรียนเห็นนะครับ อันนี้จะบอกเป็นลักษณะชั่วโมงนะครับ มาบอกเป็นชั่วโมง สอนย่อชมชั่วโมง ได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวเขียนเต็มๆให้ เข็มสั้นเนี่ยจะบอกเป็นชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับ เป็นชั่วโมง โอเค เข็มที่สองคือเข็มยาวครับ อันนี้เราจะเรียกว่าเข็มยาวนะลูก เวลาครูเรียกเราจะได้เข้าใจ อันนี้จะบอกหน้าที่นะครับ เข็มยาวจะบอกหน้าที่นะครับ หน้าที่ของมันนะครับ ส่วนเข็มที่สามจะเป็นเข็มเล็กๆสีแดงเนี่ย อันนี้เราจะเรียกว่าเข็มวินาที นี่คือส่วนประกอบหลักๆ แล้วก็จะมีตัวเลขชั่วโมงนะครับ ตัวเลขชั่วโมงกำกับตั้งแต่เลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ เลขสิบเอ็ด และเลขสิบสอง จะมีการบอกอยู่ สิบสอง ช่วงเวลา สิบสอง ชั่วโมง แต่เวลาเราอ่านนะครับ เราจะอ่านเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่านยังไงครับ โดยหลักสากลทั่วไปแล้วนะครับ ครูขออธิบายแบบหลักสากลทั่วไปนะครับ เราจะแบ่งเวลาออกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า โดยแบ่งแบบเป็น เอ เอ็ม และ พี เอ็ม เนื่องจากเวลาทั่วไปเราแบ่งออกเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เอ เอ็ม เราก็จะแบ่งออกอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมง พี เอ็ม เราก็จะแบ่งออกที่ สิบสอง ชั่วโมง แบ่งยังไง เอ เอ็ม เราจะเริ่มตั้งแต่เวลา หนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ บ้านเราเรียกอะไรครับ ตีหนึ่งลูก ตีหนึ่ง เข้าใจใช่ไหม ตีหนึ่งคือหลังเที่ยงคืน เราจะเริ่มนับเวลาเป็น เอ เอ็ม นะครับ ก็ไล่ไปเลยครับ สองนาฬิกา สามนาฬิกา สี่นาฬิกา ตีห้าครับ ห้านาฬิกา บ้านเราเรียกเป็นตีครับ แล้วก็หกโมงเช้า ตามภาษาบ้านเราใช่ไหมลูก จากนั้นก็เจ็ดนาฬิกาครับ อ่า ภาษาไทยบางที่ก็เรียกว่า เจ็ดโมงนะครับ หรือบางที่เรียกว่า หนึ่งโมงเช้า ก็มีนะครับ แปดนาฬิกาเนี่ย คนไทยจะนิยมเรียกว่า สองโมงเช้านะครับ เก้านาฬิกาครับ อันนี้ สามโมงเช้าที่คนไทยเรียกครับ แล้วก็ สิบนาฬิกาคนไทยก็จะเรียกว่า สี่โมงเช้า อันนี้นักเรียนอย่าสับสนนะ อ่ะ เดี๋ยวกูเริ่มตรงนี้ครับ เป็น สองโมงเช้า เขียนให้เราเข้าใจก่อนเฉยๆนะครับไล่ไปเลยสามโมงเช้าสี่โมงเช้าเราก็ไล่ไปนะครับ แล้วก็สิบเอ็ดโมงเช้า หรือเราจะเรียกว่าห้าโมงเช้า หรือที่คนไทยคุ้นชินก็คือ พอเอลอเพนครับเวลาที่พระท่านฉันข้าว เราจะไปถวายเพลช่วงนี้ครับนี่ สิบเอ็ดนาฬิกาจากนั้นเราจะไปสิ้นสุดที่ สิบสองนาฬิกาครับ ก็คือเที่ยงตรง เวลาเที่ยงนะครับ เข้าใจนะครับลูกอันนี้แบ่งนะครับอันนี้ก็สามโมงเช้าสี่โมงเช้าแล้วก็ห้าโมงเช้าหรือเวลาเพล อันนี้เราก็จะเรียกอะไรครับตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าแล้วก็หกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าครับ สองโมงเช้านักเรียนคุ้นเคยดีเพราะอะไรครับเข้าแถวนะครับเคารพธงชาติ อ่าเราจะเข้าแถวตอนนี้ อันนี้คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ในช่วงของ เอ เอ็ม นะครับตามหลักสากล แล้ว พี เอ็ม ล่ะ พี เอ็ม จะเริ่มนับตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาครับไปบ่ายโมง แต่เราจะไม่เรียกว่าหนึ่งบ่ายหรือบ่ายโมงอย่างนี้นะครับเราจะเรียกว่า สิบสามนาฬิกา ตามสากลนะครับ คนไทยจะนิยมเรียกว่าบ่ายโมง นะครับลูกอ่าเข้าใจไหม พอเลย สิบสองนาฬิกาพอเลยเที่ยงวันคนไทยจะเรียกว่าบ่ายโมงครับ อ่าจากนั้นพอไปเลขสองคือกี่นาฬิกาครับ สิบสี่นาฬิกา นี่ เลขหนึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับพอมาเลขสองช่วง พี เอ็ม จะกลายเป็น สิบสองนาฬิกาแล้วก็เรียกว่าบ่ายสอง อ่าคนไทยจะเรียกว่าบ่ายสอง ครับบ่ายสามก็ สิบห้านาฬิกาครับ อ๋อลืมเขียนนาฬิกาก็คือนอเข้าไป นักเรียนจะงง อันนี้บ่ายสาม คุ้นไหม แล้วก็บ่ายสี่หรือเราจะเรียกสี่โมงเย็น อ่าก็คือสิบหกนาฬิกาเห็นไหมครับมันเพิ่มขึ้นครั้งละหนึ่งชั่วโมง จากนั้นห้าโมงเย็นเนี่ยคนไทยจะนิยมเรียกตรงนี้ครับเลขห้าว่าห้าโมงเย็นก็คือสิบเจ็ดนาฬิกาครับ ไปสิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาคืออะไรครับนี่ไงครับหกโมงเย็นคนไทยจะเรียกว่าหก โมง เย็น โอเคนะครับลูก ตรงหกนาฬิกาเนี่ยพูดง่ายๆถ้าเขียนเลขกำกับเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีให้แป๊บหนึ่งนะครับเราจะได้ไม่งงอันนี้ก็คือหนึ่ง โยงจากเลขหนึ่งมาใส่เลย อันนี้เลขสองก็จะเป็นสิบสี่นาฬิกา เลขสามก็สิบห้านาฬิกาเลขสี่ก็สิบหกนาฬิกา พอเลขห้าก็สิบเจ็ดนาฬิกา เลขหกก็สิบแปดนาฬิกาอันนี้คือช่วงอะไรครับช่วงบ่าย แบ่งได้ไหมลูก กลับไปฝั่งนี้ครับอันนี้คือช่วงอะไรครับ ช่วงเช้าเห็นไหมครับลูกอันนี้เช้า อ่าช่วงเช้า เราแบ่งจะแบ่งตั้งแต่หกนาฬิกา ไปจนถึง เพลหรือ สิบเอ็ดนาฬิกานั่นแหละครับอ่าพอเที่ยงเราก็จะเรียกว่าเที่ยงเราจะไม่เรียกว่าเช้านะครับเที่ยง ครึ่งวัน พอมันไปบ่ายเราจะไปตรงนี้ครับเราจะไม่เรียกว่าหนึ่งเราจะเรียกว่าสิบสาม พอชี้มาที่เลขสองเราก็จะเรียกสิบสี่เข็มสั้นนะครับที่ครูพูดนี่คือเข็มสั้นนะการแบ่งชั่วโมงนะครับพอชี้มาเลขสามก็เป็นสิบห้าพอชี้มาเลขสี่ก็เป็นสิบหก พอชี้มาเลขห้าก็เป็นสิบเจ็ดพอชี้มาเลขหกก็เป็นสิบแปด และอ่าครูขออนุญาตใช้สีเขียวพอเข็มสั้นชี้มาที่เลขเจ็ดถ้าเป็นช่วง พี เอ็ม นะครับ มันจะกลายเป็น สิบเก้านาฬิกาครับ สิบเก้านาฬิกา แล้วก็พอเลขแปดก็จะเป็นยี่สิบนาฬิกา แน่นอนครับ เลขเก้าก็ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ทันเนาะลูก ทันเนาะ ต่อไป เลขอะไรต่อครับเลขสิบก็จะเป็น ยี่สิบสองนาฬิกา เลขสิบเอ็ดก็ยี่สิบสามนาฬิกา และยี่สิบสี่นาฬิกาตอน เที่ยงคืนครับ ถ้าจะโยงเลขอ่าโยงโยงเส้นนะครับขออนุญาตโยงเส้นก่อนลูก ก็ตรงนี้ครับเจ็ดเนี่ย มันจะมาตรงกับสิบเก้านาฬิกา เลขแปดก็จะมาตรงกับยี่สิบนาฬิกา เลขเก้าก็คืออะไรครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและยี่สิบสองนาฬิกาก็คือเลขสิบ อืม ตรงนี้นะครับเลขสิบหรือเขียนกำกับตรงข้างหลังเจ็ด แปด เก้า สิบอันนี้คือเข็มสั้นบัญชีนะลูก สิบเอ็ดก็จะเป็นอะไรครับยี่สิบสามนาฬิกาส่วนยี่สิบสี่นาฬิกาก็คือที่เลขสิบสอง แบ่งออกนะครับลูก อันนี้คือการแบ่ง การอ่านนาฬิกาแบ่งนาฬิกานะครับโอเคนะ พอเข้าใจนะครับอันนี้คือการนับชั่วโมงนะครับอืม บ้านเราเรียกอะไรครับ ตรงนี้เราจะเรียกว่าหนึ่งทุ่ม ภาษาไทยที่นิยมเรียกกันภาษาพูดนะครับไม่ใช่ภาษาราชการนะครับ อันนี้ก็สองทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคืออะไรครับสามทุ่ม ยี่สิบสองนาฬิกาก็สี่ทุ่ม แล้วก็ห้าทุ่มที่ยี่สิบสามนาฬิกาหรือชี้ที่เลขสิบเอ็ด พอมาถึงเลขยี่สิบสี่เราจะไม่เรียกว่า อะไรครับ เราจะเรียกว่าหกทุ่ม หรือบางคนก็เรียกว่าเที่ยงคืน ไม่รู้ว่าเห็นไหมลืมเลยเอออ่ะเที่ยงคืนลูก เนี่ยครับยี่สิบสี่นาฬิกา พอเข้าใจชุดตัวเลขนะลูก พอเข้าใจนะครับโอเคนะเข็มมันจะชี้อย่างนี้อันนี้ทบทวนนะครับ ทีนี้เพื่อการจำให้ง่ายขึ้น ให้นักเรียนแบ่งอย่างนี้ครับ ให้นักเรียนจำไว้ว่าอ๋ออันนี้คือเลขสิบสอง อืมขออภัยนะครับ จามเล็กน้อย เหมือนจะเป็นหวัด ไม่ใช่ ใส่มีใครนินทา โอ้ย ใครนินทาครูจามเลย นักเรียนหรือเปล่าผมไม่เข้าใจครับ <laughs> อ่ะค่อยๆศึกษากันไปนะครับเดี๋ยวเราก็เข้าใจเองนะครับลูก มันไม่มีอะไรยากถ้าเราเข้าใจ <laughs> ทฤษฎีของครูบอกแล้วถ้าเราเข้าใจมันไม่มีอะไรยากนะครับ มามาต่อกันครับบนสุดเราจะให้เป็น สิบสองนาฬิกา ถัดมาเข็มใหญ่ๆครับหนึ่งนาฬิกาก็คือชั่วโมงที่หนึ่ง ชั่วโมงที่สองและชั่วโมงที่สามนักเรียนจะสังเกตว่าถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ครับ บนหัวเราคือ สิบสองนาฬิกาที่เรามองไป ขวามือเราคืออะไรครับสามนาฬิกา อ่า สามนาฬิกานะครับถัดมาสี่ ห้า และหกนาฬิกาจะอยู่เลยครับข้างล่างสุดของเรามันจะอยู่ตรงข้ามกับสิบสอง โอเคนะครับถัดไปอะไรครับเจ็ดนาฬิกา แปดนาฬิกาและก็เก้านาฬิกาเก้านาฬิกาก็จะอยู่เลยครับทางซ้ายมือของเรา ใช่ไหมอันนี้คือนักเรียนมองเข้าไปที่หน้าจอนะ ใช่ไหมครับถัดไปก็เป็นอะไรครับสิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาฬิกา ทบทวนอีกครั้งนะครับ ตั้งแต่หนึ่งนาฬิกา หรือตีหนึ่งเนี่ย หนึ่งนอเนี่ย จนถึงสิบสองนาฬิกา <coughs> ครับ ช่วงนี้เราจะอยู่ในช่วงของ เอ เอ็ม นะครับตามมาตรฐานสากล โอเคนะลูก ทีนี้ แล้ว เวลามันแบ่งเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ พอมันเป็นแบ่งเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็จะมีช่วงหนึ่ง ที่มันเป็นอะไรครับ มันเป็น พี เอ็ม ช่วง พี เอ็ม เดี๋ยวเพื่อไม่ให้สับสนกับข้างบนครูขออนุญาต ลบบางส่วนออกนะครับ นักเรียนจะได้เห็นได้ชัด ทบทวนอีกรอบจะได้เข้าใจง่ายๆ พอเนาะ โอเคนะครับ พี เอ็ม ช่วง พี เอ็ม พี เอ็ม ช่วง พี เอ็ม จะเริ่มตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาครับ จนไปถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา โอเคนะครับครูเขียนให้ดูนะ สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบสี่นาฬิกา จนไปถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาหรือ ตั้งแต่บ่ายโมง เวลาจะตั้งแต่บ่ายโมงนะครับจนไปถึง เที่ยงคืน ถ่ายใบงานเหรอ
ไม่ไม่มาเขียนใส่ชีต
อ่านะครับจนถึงเที่ยงคืนนะครับ โอเคมา โอเคนะครับมาต่อนะครับลูก ยี่สิบสี่นาฬิกาคือเที่ยงคืนเราจะเขียนตั้งแต่สิบสามไปถึงยี่สิบสี่ เวลาเขียนยังไงครับให้นับต่อจากสิบสองครับ โอเคนะพอนาฬิกามันเดินมาถึงเลขหนึ่งเราเรียกว่าตีหนึ่งใช่ไหมครับเราวนมาจนถึงเที่ยงวันพอเลยเที่ยง พอเลยเที่ยงนะครับ พอไปถึงเลขหนึ่งเราจะไม่เรียกว่าหนึ่งนะครับเราจะเรียกว่าสิบสาม นาฬิกาครับ มาเลขสองไปเลยครับสิบสี่นาฬิกา เลขสาม สิบห้านาฬิกา จำได้ไหมครับ อ่าจำได้เนาะ ย่อลงแป๊บหนึ่งนะครับเขียนถนัดเที่ยงแล้วก็ถ้าเลขสี่คืออะไรครับสิบหกเราก็ต่อไปที่สิบหกนาฬิกาครับ เลขห้าก็สิบเจ็ดนาฬิกา คือเข็มสั้นมันชี้มานะครับ ถ้าชี้มาในช่วง พี เอ็ม ถึงเลขหกก็คือสิบแปดนาฬิกา ทบทวนอีกครั้งนะครับชี้มาเลขเจ็ดก็จะกลายเป็นสิบเก้านาฬิกา สิบเก้านาฬิกาบ้านเราเรียกอะไรครับหนึ่งทุ่ม เห็นไหมครับมันเข้าสู่ช่วงกลางคืนนะครับ แล้วก็ไปที่อะไรครับยี่สิบนาฬิกาหรือสองทุ่มบ้านเราก็คือชี้ที่เลขแปด เลขแปดจากตรงนี้เกือบถึงเลขเก้านะครับจะเป็นสองทุ่มเลยจากตรงนี้นะครับเวลามันชี้มันจะชี้อยู่ในโซนนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็นโซนของสองทุ่ม พอสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ทันนะลูกสี่ทุ่มครับยี่สิบสองนาฬิกา แล้วก็ห้าทุ่มก็ยี่สิบสามนาฬิกาเห็นไหมครับมันจะวนกลับมาใหม่พอเที่ยงคืนจริงๆมันเป็นยี่สิบสี่นาฬิกาแต่เขาไม่นิยมเขียนยี่สิบสี่นะครับเขาจะเขียนที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ น หรือ หกทุ่มนั่นแหละครับเที่ยงคืนนั่นแหละหรือเริ่มต้น นับใหม่ครับนับรอบวันใหม่ จะเป็น เอ เอ็ม อันนี้คือนับรอบหนึ่งวันลูก นี่ครับคือการนับรอบนาฬิกา แบบ เวลา ชั่วโมงนะครับ แล้วนับนาทีล่ะ มา มานับนาทีกันครับ นาทีคือเข็มอะไรครับเข็มยาวเข็มยาวเป็นนาทีครูขออนุญาตลบตัวนี้ก่อนนะลูก ยางลบ ครับ โอเคนะครับลบเลย ลบที่เขียนไว้ก่อนแป๊บนึงนะลูก เนี่ยลบก่อนนะครับจะได้ไม่มั่วกัน หมดหรือยัง เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเข็มสั้นชั่วโมงนะครับต่อไปเราจะคุยกันเรื่องเข็มยาวที่การนับนาทีถ้านักเรียนนับนาทีเป็นวินาทีนักเรียนก็นับแบบนาทีครับง่ายๆเหมือนกันนะครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับทบทวนเรื่องเวลาการบอกเวลาการอ่านนาฬิกานะครับการอ่านเข็มนาฬิกา โอเคนะครับลูก อ่ะพอแล้วล่ะครูว่าน่าจะพอแล้วนะครับ ลบออกเกือบหมดแล้วโอ้เหลือสีเขียวเลยเนาะโอเค ใส่จุดก่อนโอเคอ่ะหมดแล้วล่ะนะครับ มา เรามานับเข็มนาทีนะครับนาทีเราจะใช้เข็มไหนครับเข็มยาวนะครับจำได้ไหมครับเราใช้เข็มยาวคือเข็มนี้นะครับนาทีเนี่ยอันนี้คือเข็มนาที เข็มนาทีจะดูอย่างนี้ครับถ้าเริ่มตรงนี้จะคือศูนย์นาที มาถึงตรงนี้จะเป็นห้านาที เลขหนึ่งคือห้านาทีเลขสองคือสิบนาที อืม เริ่มสังเกตเห็นไหมครับถ้าเป็นเข็มเล็กๆตัวนี้คือเข็มนาทีที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ เห็นไหมครับพอมาเจอตรงนี้เป็นเลขหนึ่งมันจะเป็นห้านาที เลยไปก็ต้องเป็นอะไรครับหก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบนาทีเลขสองคือสิบนาที อันนี้คือเรานับจำนวนนาทีตามตัวเลข ดังนั้น ถ้าอะไรครับถ้าหนึ่งคือห้า สองคือสิบ สามก็ต้องเป็นสิบห้านาที สุคุณแม่อะไรครับแม่ห้าเลยลูก ใช่ไหมครับ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ห้า สาม สิบห้าพูดง่ายๆครับ ห้า สิบห้านาทีตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ ยี่สิบนาทีอ่าโทษทีอันนี้ก็จะยี่สิบห้าที่เลขหกก็จะเป็นสามสิบ คือครึ่งชั่วโมงนึง ชั่วโมงหนึ่งมีหกสิบนาทีครับ เลขเจ็ดก็จะเป็นสามสิบห้าเลขแปด สี่สิบ เลขเก้า สี่สิบห้านาที เลขสิบ ห้าสิบนาทีและเลขสิบเอ็ด ห้าสิบห้านาที กลับมาครบหกสิบนาทีนะครับแต่เราจะไม่เรียกหกสิบเขาจะเริ่มศูนย์ใหม่เหมือนเที่ยงคืนเที่ยงวันนั่นแหละ อันนี้คือเข็มนาทีนะครับเราดูเข็มนี้นะเข็มนี้เราจะดูชั่วโมงที่สอนมาเมื่อกี้อันนี้คือเข็มนาทีถ้าชี้ตรงนี้คือกี่นาทีครับเราก็ดูสิครับเลขเก้าคือสี่สิบห้าต่อไปก็สี่สิบ หก สี่สิบเจ็ดเห็นไหมครับถ้าเข็มตัวนี้ มาชี้ที่ตรงนี้ ก็จะเป็นนาทีที่สี่สิบเจ็ดวินาทีใช้เหมือนกันครับ โอเคนะครับ ง่ายไหมแบบนี้ ว่าง่ายๆนะครับ เวลาเขาเขียนทีนี้มาทบทวนการเขียนครับเขาจะเขียนแบ่งเวลาออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกจะหนึ่งถึงยี่สิบสี่ อ่าศูนย์ถึงยี่สิบสี่โทษทีนะครับ ส่วนที่สอง จะเป็นศูนย์ถึงหกสิบ และส่วนที่สามก็ศูนย์ถึงหกสิบ คืออะไรครับ ส่วนแรกคือชั่วโมงครับ ส่วนที่สองคือนาที และส่วนที่สามคือวินาที การใช้เครื่องหมายใช้ได้สองแบบนะครับ ใช้จุดเดียวก็ได้ หรือสองจุดแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวอย่างการเขียนครับ เข็มนาฬิกาครูตอนนี้อ่าครูอ่านเลย ชี้ที่เลขอะไรครับ สิบสอง ถ้าเป็น เอ เอ็ม ก็คือ สิบสอง ครับ นาทีที่เท่าไหร่ครับ ที่สิบ วินาทีครับ ชี้ที่เลขหกคือ สามสิบ เห็นไหมครับลูก อ่า พูดง่ายๆ ตัวแรกคือชั่วโมง ตัวที่สองคือนาที ส่วนที่สามคือวินาที ชัดเจนนะครับ ชั่วโมง นาที วินาที จำนวนเต็มของชั่วโมงคือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มจากศูนย์ถึงยี่สิบสี่ ของนาทีละครับ เต็มหกสิบนะครับ วินาทีก็เต็มหกสิบ ไม่ใช่หลักการเต็มสิบนะครับ ถ้ามันครบหกสิบ มันจะเลื่อนไปให้นาทีนะครับ วินาที อ่า พูดง่ายๆ ถ้าวินาทีที่ห้าสิบเก้า เช่น เข็มสีแดงครับ ชี้ที่ตรงนี้ครับ อ่า นี่คือวินาทีที่ห้าสิบเก้า พอมันกระดิกมาตรงนี้ ปัง มันไม่ใช่หกสิบแล้วนะครับ มันจะเริ่มไปเป็นศูนย์ใหม่ และเราจะทดหนึ่งให้กับนาที นาทีก็เหมือนกันครับ ถ้ามันถึงตรงนี้ ปัง มันจะไปทดหนึ่งให้กับชั่วโมงครับ โอเคนะครับลูก ชั่วโมงจะเต็มที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ นาฬิกา โอเคนะ แต่นาฬิกาบางอย่างเราอาจจะงงว่า เอ้ย คุณครูครับ ทำไมถึง สิบสอง คือถึง สิบสอง เขาแบ่งอย่างนี้ครับ เป็นช่วง เอ เอ็ม และ พี เอ็ม ถ้าเป็น พี เอ็ม เราก็ให้บวกอะไรเข้าไปครับ ตรงนี้จากหนึ่งกลายเป็น สิบสาม ตรงนี้จากสองกลายเป็น สิบสี่ บวกอะไรไปครับ ให้บวก สิบสอง เข้าไปตามตัวเลขนี้ครับ บวก สิบสอง เข้าไปเลยครับ ถ้าเป็น พี เอ็ม ให้บวก สิบสอง เมื่อเข็มมันชี้ เช่น เข็มสั้นตัวนี้นะครับ สมมติทันเนาะ ชี้ที่เลขแปด เรารู้ว่าเป็น ยี่สิบ นาฬิกา เห็นไหมครับ เข็มสั้นชี้ที่เลขแปด ถ้าตัวนี้มันเคลื่อนลงมา ชี้ที่เลขแปด ตรงเลขแปด เราก็เอาแปดบวกสิบสอง ถ้าเป็น พี เอ็ม ก็คือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบ นาฬิกา อันนี้คือ ยี่สิบ นาฬิกา จำได้ไหมลูก การบอกเวลานาที อ่ะ สรุปเข้าใจแล้วนะ การบอกจำนวนชั่วโมง นาที และวินาที โอเคนะครับ แล้วก็การอ่านเข็ม เข็มมันจะหมุนไปรอบนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้คือครูแบ่งให้ง่ายๆ แต่ในความเป็นจริง ถ้าเข็มยาวมันชี้มาครึ่งหนึ่งตรงนี้ เข็มเส้นนี้นะครับ ชี้มาลงตรงนี้ เข็มสั้นมันจะไม่ชี้ตรงเลขกับ สิบสอง นะครับ มันจะมาชี้กึ่งกลางระหว่างเลขหนึ่งกับ สิบสอง มันเป็นกลไกที่มันหมุนครับลูกมันจะเป็นเฟืองที่ทดกันพอดี ดังนั้นเวลาอ่านให้เรารู้ว่ามันอยู่ในช่วงของ สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป แต่ถ้าเป็น เอ เอ็ม ก็คืออะไรครับศูนย์นาฬิกาเป็นต้นไปยังไม่ถึงหนึ่ง โอเคครับถ้าชี้สมมุติเข็มสั้นมันชี้มาตรงนี้ครับ ระหว่างเลขสี่กับเลขห้าเราต้องอ่านอ้างอิงเป็นเลขสี่นะครับ ถ้ามันยังไม่ถึงเลขห้า เราต้องอ่านอ้างอิงเป็นเลขสี่นะครับก็คือสี่นาฬิกาหรือไม่ก็สิบหกนาฬิกาตามเวลา พี เอ็ม พอเข้าใจนะสรุปนะครับ เอ เอ็ม ไม่ต้องบวกหนึ่งถึงสิบสองเลยแต่ถ้า พี เอ็ม ดูเข็มแบบนี้ให้บวกสิบสองเข้าไปครับ และอ่านจำนวนนาฬิกาเอออ่านจำนวนเวลาเป็นขีดนาฬิกา ตัวแรกบอกชั่วโมงชุดที่สองบวกนาทีชุดที่สามบวกวินาทีวินาทีเต็มหกสิบทดให้นาทีครั้งละหนึ่งนาทีเต็มหกสิบทดให้ชั่วโมง ครั้งละหนึ่งเหมือนกันครับ แล้วชั่วโมงเต็ม ยี่สิบสี่ใช่ไหมคุณครูบอกว่าเต็มยี่สิบสี่มันจะไปทดให้อะไรครับก็หนึ่งวันนี่ครับลูก เราก็จะไปทดหนึ่งวันพอเจ็ดวันเราก็เป็นหนึ่งสัปดาห์สี่สัปดาห์เราก็เป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเราก็เป็นหนึ่งปีเนี่ยมันจะเป็นหน่วยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับลูกอันนี้คือการอ่านเข็มนาฬิกานะครับเบื้องต้น โอเคครูคิดว่าคลิปนี้น่าจะพานักเรียนอ่านและกระจ่างขึ้นนะครับกับการบอกเวลากับการบอกเวลาป สี่ อี พี ที่สองมาไขมาช่วยกันแก้ไขนะครับแล้วก็มาไขความรู้เกี่ยวกับการอ่านเวลา อย่าลืมนะครับทบทวนลูกฝึกอ่านแล้วมันจะเป็นขึ้นครับเก่งขึ้นเข็มสั้นบอกชั่วโมงเข็มยาวบอกนาทีและเข็มเล็กๆสีแดงบอกวินาทีนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ